ครับ สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ 20 พฤษภาคม 2566 นะครับ แนะนำรถ 2 คันนะครับ เป็น Kubota L34 DI กับ Kubota L3408 นะครับ ตัว DT คัน DI นี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ ราคา 185,000 บาทนะครับ ตัว DT 175,000 บาทนะครับ ปรับสภาพ คันนี้ก็เช็คมาบ้างนะครับ ไม่มีทะเบียน ใบด้านหน้าก็ยังดีอยู่นะครับ พวกบูทพวกสลักก็สึกไม่เยอะนะครับ ยางหน้าประมาณ 60% นะครับ ยางหลังก็สัก 50-60% ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ท้ายนี่ ท้ายก็ไม่มีรั่วนะครับ ซีลล้อหน้านี่เก็บทำให้แล้วนะครับคันนี้ ไม่รั่วซึมนะครับ ใต้ท้องก็ดีนะครับ เครื่องเกียร์ดีไม่มีทะเบียนเฉยๆนะครับคันนี้ ลูกหมากเปลี่ยนมาให้แล้วนะครับ ก็มีถลอกบ้างนะครับ หลังคาดีไม่แตกนะครับ สีสันเดิมๆผานเป็นผาน 1,500นะครับ 1,500โครงดี ใบก็ พอเหลืออยู่นะครับ 185,000 บาท ไม่มีเล่มทะเบียน ส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับ คันนี้เป็น 34 นะครับ คันนี้ใบเกียรติเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆนะครับ ไม่นาน ยางก็ประมาณสัก 65% นะครับ ยางหลัง 90% ผานเป็นผาน 5 เหมือนกันนะครับ โครงดีไปก็ยังเหลือเยอะ ยังไม่ได้ล้าง ท้ายไม่รั่วซึมนะครับ หลังคามีแตกบ้างนะครับ คันนี้ 175,000 บาทเล่มทะเบียนครบนะครับ เก็บสีเก็บสภาพอยู่ที่ 190,000นะครับ คันนี้ เช็คเอาสวยๆพร้อมใช้นะครับ ลอง 34 DI ก่อนก็ได้ครับ 185,000 บาทนะครับ เก็บสภาพเก็บสีรอบคันก็เพิ่ม 10,000นะครับ คันนี้ถ้าเก็บสภาพทำสี 19.5 นะครับ ตอนนี้ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ โฟวินใช้งานได้ปกตินะครับเช็ค คูโบต้า L34DI นะครับแต่ว่าไม่มีเล่มทะเบียนนะครับอันนี้ ออกไปซื้อขายให้ทางร้านนะครับ ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะครับ 085-087-6581 นะครับสนใจมาดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ รุ่นนี้จะเป็นเครื่องยนต์3สูบนะครับ8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยหลังนะครับ ถอยหลังจะช้านะครับ เครื่องยนต์ก็ตัวนี้เป็นเครื่องไดเรกนะครับล้อเรือแน่นนะครับพวกนี้เช็คโควินเช็คดินเรียบร้อยนะครับทางนี้แน่น ลูกหมากก็เปลี่ยนให้แล้วนะครับ หม้อน้ำปกติดีนะครับ เครื่องไม่มีไอระบายนะครับ เครื่องก็ถือว่าแน่นดีอยู่ครับแรงยังดีอยู่ 185,000 บาทเครื่องเดิมยังไม่เคยแกะทำนะครับ เพลาปั่น PTO ใช้งานได้ปกตินะครับเพลายังเต็มอยู่ยังไม่เคยใช้งาน คันนี้ตามสภาพนี้ 175,000 บาทนะครับ ปรับสภาพเก็บสี 190,000นะครับคันนี้ ราคาก็อาจจะปรับเปลี่ยนขึ้นลงได้นะครับคันนี้ก็ ใบฐานก็ยังเหลือหนานะครับยางเหลือเยอะ ครับ ตามสภาพนี้ 175,000 บาทนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับอันนี้ 34 ตัว DT รุ่นนี้อาจจะต้องเผาหัวมั่งนะครับตอนเครื่องเย็นแต่คันนี้ก็มาสตาร์ทได้เลยนะครับยังไม่ต้องเผาหัว แต่มันเป็นระบบของมันนะครับที่ว่าจะต้องเผาหัวบ้าง ตัวนี้เป็นเครื่อง DT นะครับ จะเป็นรุ่นก่อนของตัว DI แรงกำลังก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับ สนใจมาดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ เบอร์โทร 085-087-6581 นะครับ ร้านก็ตั้งอยู่อำเภอ ทางเข้าอำเภอวังสามหมอนะครับ ห่างจากตัวอำเภอออกมาทาง อำเภอศรีธาตุนะครับ3 กิโล เลยจากปตท.มาประมาณ2 กิโลนะครับ เดี๋ยวดูรอบคันอีกทีนะครับ พวกบูทใบมีดก็ยัง แน่นอยู่นะครับหลวมไม่เยอะนะครับ จะมีบูทการหลวมบ้างนะครับ ล้อหลวมนิดหน่อยนะครับ ใต้ท้องก็แห้งดีนะครับ ใบเกตเหลือเยอะ ล้อฝั่งนี้แน่นนะครับ ก็ไม่หลวมมากนะครับ เครื่องเดิมยังไม่เคยแกะนะครับ เครื่องก็อยู่ประมาณสัก 75% นะครับไม่ถือว่าแน่นมาก แต่ว่าสตาร์ทติดง่ายนะครับเครื่องก็กำลังดีอยู่ เครื่องไม่ต้องทำนะครับใช้ได้อีกนานอยู่ ท้ายเทยแห้งดีนะครับไม่ PTO ก็สึกบ้างนะครับ แต่ว่าไม่มีรั่วซึมนะท้าย ไม่เป็นคราบจระบี โครงฐานก็สวยนะครับ ราคาตามสภาพนี้ 175,000 บาทนะครับปรับสภาพเก็บสีเช็ค หลวมเช็คเปลี่ยนบูทเปลี่ยนอะไรนะครับของเหลวก็คันนี้ก็อยู่ที่ 190,000นะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ 085-087-6581 นะครับเบอร์โทร add ไลน์ได้นะครับขอรูปขอ คลิปเพิ่มรายละเอียดเพิ่มได้นะครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ